นอนยังไม่หอมเลย หอมหน่อยหอมหน่อย
เออ
โอ้
โอ้จะนอนแล้วใส่กระโปรงยาวทำไมล่ะตีนหายหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเสียงดังไปนะ
เออ
เดี๋ยวเดือนเมียกูตื่น ให้เขานอนก่อนวันนี้เขาตื่นเช้า
อืม วันนี้เขาตื่นเช้าเลย
เดี๋ยวพี่พัดให้นะ
อื
เอาหมอนข้างไหมเดือน
ม
ฮะกายหมอนข้างไหม
มึงเนี่ยไม่ได้บ้าหรอก
อืม ทำไมอ่ะ
แต่ศรีธัญญาเนี่ยเรียกคนไข้
มึงพูดอะไรวะ
อะไรล่ะ
มึงไม่เห็นเรื่องไงเดือนเมียกูนอนอยู่นี่
กูยังไม่เห็นใครเลยมึงเพ้อใหญ่แล้วเดือน
พี่
เดือน
เนี่ยไปทำเพื่อ
สุริยา
มา
ชาติ
พี่เดือน
แล้วครับหลังจากที่
ไปทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองเรา
เจ้าดินรู้ความจริง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น
เป็นไปได้ยังไง
นอนข้าง
ทำไมพี่สุริยาปล่อยให้พี่เดือนไปหาเหมราชได้
มันก็ต้องมีเหตุมีผลเว้ย
พี่เดือนตกอยู่ในอันตรายแล้วนะ
เฮ้ยข้างนอกเบาๆหน่อยข้างในจะเงียบ
พี่สุริยา
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่สุริยานี่มันอะไรกันอะพี่มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
อ้าว
เฮ้ยไอ้ดิน
พี่
เดี๋ยวดิน เอ็งเสียงดังอะไรเนี่ยมาโวกเวกโวยวายอะไรไปนอกบ้านไปเดือนเมียพี่จะนอนเดี๋ยวเขาตื่น ไปไป เอ้า มึงมานั่งทำไมละเมียกูเหยียดขาไม่ถนัด
พี่สุริยา
ไป
มัน
เขาตีนเขี่ยหัวเข่าเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่สุริยากลายเป็นแบบนี้ได้อะฮะ
ว่า ก็เดือนนอนอยู่นี่ไงรักเมียคนเดียวอย่าเสียงดังไปไปไป
เพ้อมันเพ้อ
โอ้นี่ผู้หญิงทำให้เป็นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
เขาเลยแหละเขาเลยเขาเป็นเยอะเลย
ทำให้เลื่อนลอยเลยใช่ไหม
ทำให้เขาแย่เลยเพราะผู้หญิง
ไม่น่าเชื่อ ของใครนะ ไปรับตังค์ก่อน
เออไปรับรางวัลไปอย่าเสียงดังด้วย
เพราะผู้หญิงคนจริงๆเลยแหละเขาบ้าเลย
พอผู้หญิงเพียงไม่กี่คนเนี่ยนะพี่
ใช่โอ้โห มึงใช้คำว่าไม่กี่คน
ขอบคุณนะครับ
แสดงว่าไม่ใช่คนเดียวสินะ
เอา
เต๋าศรรามได้รางวัลแล้ว
คุณพี่เปิ้ลพี่เจมส์ครับ
ไป
อะไร
กูบอกกี่แล้วกี่รอบแล้วเนี่ย
พี่เต๋า
มึงเฝ้าเดือนกันไปก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปต่อยกระตะป๊อก
เฮ้ย
รับรางวัล
ไปรับตังค์ดิ
ไปรับรางวัล
พี่สุริยา
อะไร
ให้
ขอบคุณนะครับ
ดินไม่เข้าใจเลยพี่ พี่เดือนน่ะเป็นเมียพี่
เออ
แต่ทำไมพี่กลับปล่อยให้พี่เดือนเดินทางไปสู่ความตาย พี่รู้หรือเปล่าพี่เดือนกำลังไปหาเหมราชที่เป็นลานช้าง
ใช่
จะมีชีวิตรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
เฮ้ย
ทำไมเมียพี่มีแค่คนเดียวเนี่ยทำไมพี่ดูแลไม่ได้อะพี่
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขามีคนเดียว
โอ้ย
อะไร
แต่ผมพี่มีคนเดียวผมรู้ว่าพี่รักเมีย
รักคนเดียว
ถ้ามีคนเดียวพี่ก็จะเป็นแบบนี้เหรอ
พี่เขาก็เพิ่งจะมีคนเดียวได้นี่แหละ
เนี่ยไปมึงสามตัวไปคุยที่อื่นไปไป
อะไรวะไอ้ห่าคุยแค่นี้เหมือนจะเคืองกัน
มึงไม่เห็นหรือไงเนี่ยเมียนอนอยู่
เฮ้ยคุยไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
เฮ้ยมึงแต่ว่า มึงจะมาโทษมัน
ก็พี่สุริยานี่แหละไม่ดูแลพี่เดือนไว้
มาโทษมันไม่ได้มันก็รักเดือน
พี่แล้ว และใครล่ะใครเป็นคนใช้ให้พี่เดือนไปหาเหมราชที่เป็นลานช้าง
เออไม่ ไม่ใช่เพราะเขาไงเรา
คนที่ใช้เดือนไปนั่นก็คือองค์นรบดี ใช้ให้เดือนไปหาเหมราช
ไอ้นรบดี
นรบดี
มึงเป็นคนใช้พี่เดือนไปหาเหมราชวันนี้คือวันตายของมึงมึงจะฆ่าไหม
ไอ้นรบดี
ไอ้นรบดี
ไอ้นรบดีมึงเป็นใครวะ
ไอ้นั่นยังนั่งงงอยู่เลยครับ
เอ้ยเขาไปกันหมดแล้วแล้ว
มึงไปเลยเดี๋ยวกูนอนกับเมียกูแป๊บ
ไปไปไป
อะไร
มึงไปก่อน
ทำไมแล้วมึงก็ไปสิไม่เกี่ยวเมียกูอยู่นี่
อ้าวก็มึงก็ไปด้วยเขาเขาจะไปฆ่าเจ้าแล้วมึงไม่ไปกูพาเมียมึงไปแล้วเนี่ยไป
กูไม่ไป แล้วมึงจะ เอา
เฮ้ย
เอาเมียกูกลับมาเดี๋ยวอย่าเอาเมียกูไป
เอาเฮ้ย
เอาเมียกูกลับมาก่อน